เรียบร้อยน้องคนนี้ได้รับไปเรียบร้อยหนึ่งร้อย Robux ฟรีๆนะครับตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้พี่จะมาสอนรับ Robux ฟรีๆพร้อมกับแจก Robux ฟรีๆนะครับรวมมูลค่าเนี่ยโอ้โหพัน Robux เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่อยากได้รับ Robux ฟรีๆอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจวิธีการรับแล้วก็วิธีการแจกกันเองนะครับวันนี้เนี่ยที่จะมาแจก Robux ในกลุ่มด้วยนะเห็นหลายคนขอมาเนาะนะครับก่อนจะรับกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Robux ฟรีๆต้องแต่ต้องอยู่ให้ครบสิบห้าวันนะครับรายชื่อถึงจะสามารถสุ่มแจกได้นั่นเองนะครับลิงก์กลุ่มเนี่ยเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับใครอยากเข้าก็กดลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับแล้วก็พี่จะมีเปิดขายเสื้อนะครับเปิดขายเสื้อ Blox Fruits เท่ตึงๆนะเป็นเสื้อราชาผลตื่นนั่นเองพี่ออกแบบเองกับมือนะครับราคาสิบ Robux เท่านั้นเองนะครับส่วนรายได้นะครับพี่ก็จะเอามาแจกในกลุ่มเองนะครับมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้กันก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นในร้าน Red Shop นะครับผมอ่าเว็บ Red Shop เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดราคาเผ่า วี สี่ โหดๆครับลดโหดมากนะครับแบบราคาแบบใครก็ซื้อได้อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูครับทีนี้ รหัสนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับจะเริ่มตั้งแต่หมัด God Human เลยนะครับ mastery สี่ร้อยสิบเก้าโอ้โหใช้ได้ครบทุก skill เลยนะครับมาพร้อมกับผลมืดตื่นนะครับครบทุก skill เหมือนกันครับผม mastery ตองหนึ่งครับผมหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โคตรตึงโคตร god นะครับแล้วก็จะมีเคียวนะครับส่วน item มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีทางด้านของเคียวดาบเบนเซนโตะนะครับดาบยามะนะครับผมแล้วก็จะมีโซกิต้าผ้าคลุมคาตาคุรินะครับแล้วก็ยังมีผลอื่นๆเยอะแยะมากมายมีกระจกด้วยนั่นเองนะครับเงินเบรีเก้าล้านครับเงินม่วง fragment ห้าร้อยสิบเก้านั่นเองนะครับก็คือจะเน้นไปที่เผ่านั่นเองนะครับรหัสนี้ก็จะเป็นเผ่า กายเปียนั่นเองนะครับโค้ดจะตึงมีปีกแบบนี้ก็น่าจะรู้ดีนะครับผมสำหรับเผ่านี้ตึงๆแน่นอนใครอยากได้รหัสนี้อยู่ตรงไหนมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในเว็บ Red Shop เลยว่าเขาลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าโคตรถูกโคตรตึงนะครับไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่เข้ามาในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากเข้าเนี่ยลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมเข้ามาที่แรกก็กดสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดเข้าสู่ระบบ รหัสที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับทีนี้ก็เลื่อนมาดูข้างล่างนะครับผมนี่จากห้าเก้าเก้าเหลือสามเก้าเก้าครับผมไก่ตันเผา วี สี่ การันตีพร้อม พี วี พี เลยนะครับโคตรถูกโอ้โหหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องสุ่มเผ่าข้างในนะไม่ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าเงือกเผ่าสกายเปียนะครับโอ้ในสต็อกมีอยู่สี่ร้อยยี่สิบเก้า ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีแบบ เผ่าไซบอร์ก วี สี่ ที่ทำยากๆกันเนี่ยนะครับอันนี้มีเหมือนกันนะครับหกเก้าเก้าสามารถซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะเป็นเผ่า วี สี่ ตึงๆเลยนะครับแล้วก็จะมีโมจิตื่นมีดาบคู่โอเด้งโอ้โหและที่สำคัญใครที่งบน้อยสุ่มไก่ตันเผ่า วี สี่ ไม่มีเกลือครับผมฟังไม่ผิดนะครับไม่มีเกลือได้รหัสแน่นอนแต่ว่ามีโอกาสได้เผ่าแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็จะเป็นเผ่าขั้นหนึ่งเลยส่วนวิธีการซื้อก็ง่ายๆครับผมถ้าเราสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยกดเติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดอ่างเปานะครับทำลิงก์ซองอ่างเปาเข้ามากดติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอ่างเปากดเติมเงินนะครับจากนั้นกดไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้วิธีการซื้อก็ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูนะครับพี่ซื้อเป็นราคาห้าสิบเก้าบาทแล้วกันนะพี่จะซื้อเป็นสอง ไอ ดี นะครับผมถ้าไม่ได้เผ่า วี สี่ พี่ก็จะแจกเลยหรือว่าได้เผ่า วี สี่ พี่ก็จะแจกเหมือนกันมาวัดกันไปเลยนะครับมากดซื้อนะครับแต่คำแนะนำเขาบอกว่าอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสเป็นคลิปเดียวกันนะครับถ้ารหัสนั้นเข้าไม่ได้เนี่ยเราสามารถเอาวิดีโอที่เราอัดไว้เนี่ยมาเคลมได้นั่นเองกดตกลงไปครับปั๊บกดโอเคเรียบร้อยครับผมไม่ได้ครับผมถ้ามาแบบนี้ไม่ได้นะถ้าได้เผ่า วี สี่ เนี่ยเขาจะเขียนไว้ข้างหลังนะครับว่าเป็นเผ่า วี สี่ นั่นเองนะครับสองรหัสนี้พี่ก็แจกเลยละกันนะครับนี่อันนี้เป็นรหัสที่สองนะครับอันนี้เป็นรหัสที่หนึ่งนะบนล่างก็คือแยกตรงนี้แยกตรงหน้าตัว G ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะอ่าตรงเมาส์พี่เห็นปะนี่แหละแยกบนล่างตรงนี้ก็ตามนี้เลยนะครับใครที่อยากสุ่มอยากซื้อลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาแจก Robux กันก่อนสำหรับในกลุ่มของพี่นะที่พี่สร้างไว้นะครับสมาชิก สองหมื่นสองพัน คนละนะครับใครที่อยากเข้าลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมในกลุ่มก็จะมีขายเสื้อด้วยนะครับตามที่พี่บอกไปเลยนะครับนี่สิบ Robux เท่านั้นนะครับสามารถมาซื้อกันได้นะครับก็จะเป็นแบบเสื้อมีประทับตาโลโก้ช่องพี่ไว้นะครับใครที่ใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยพี่เห็นเนี่ยอาจจะได้ออกคลิปพี่ก็เป็นไปได้นะครับผมประมาณนี้ทีนี้ก็มีหลากหลายคนเข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์ไว้ว่าเข้าครบแล้วนะครับสิบห้าวันนะครับเห็นปะอ่าถ้าใครเข้าครบแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยในกลุ่มนี้นะครับผมอ่ะพี่ก็ได้รายชื่อน้องคนนี้มานะครับนี่พี่สุ่มได้น้องคนนี้นะ เอฟ คิว หก สอง ยู บี นะครับเข้าครบสิบห้าวันแล้วพี่เช็คปุ๊บก็ครบสิบห้าวันจริงๆนะครับอ่ะแต่พี่จะแจกให้น้องคนนี้เลยละกันปุ๊บแล้วก็ใส่หนึ่งร้อยไปครับผมอ่าโอเคแจกหนึ่งร้อย Robux ฟรีๆครับผมจากนั้นกดตกลงไปครับปุ๊บเรียบร้อยน้องคนนี้ได้รับไปเรียบร้อยหนึ่งร้อย Robux ฟรีๆนะครับตามนี้เลยนะครับผมใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆแบบนี้ลิงก์กลุ่มเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยย้ำว่าเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับทีนี้เรามารับทางด้านของเก้าร้อยหนึ่ง Robux ฟรีๆกันอีกรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาเข้าไปดูนะครับก็คือเขามีกิจกรรมในส่วนแอป Gaming Go นะครับกดโหลดเข้ามาก็มีไม่รู้ว่า iOS มีหรือเปล่านะแต่ว่า Android มีแน่นอนนะครับแอป Gaming Go นะครับพิมพ์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามานะครับทีนี้เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้อ่าก่อนหน้านี้พี่เคยสอนไปรอบนึงแล้วนานละนะครับคลิปนี้พี่ก็เลยมาสอนใหม่อีกรอบนะเพราะว่าเขามีกิจกรรมใหม่แล้วนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามี Robux มาเพิ่มนะมันมี Robux ฟรีมาแจกเพิ่มนะครับเข้ามาหน้าแรกนะครับก็คือมันจะมีให้กดข้างล่างด้วยนะครับคำว่าอะไรอะ เข้าระบบข้างล่างเหลืองๆเห็นปะแต่ว่าอันนี้พี่ขยายจอเลยมีแบบนี้เราสามารถกด เข้าไปดูของรางวัลได้ตรงนี้ได้เหมือนกันครับตรงรูปเพชรตรงนี้เห็นเมาส์พี่ปะเนี่ยมุมบนซ้ายมือเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีครับปุ๊บ นะครับจากนั้นมันจะเด้งมาหน้านี้นะครับมันก็จะบอกทองของเรานะครับแล้วก็เพชรของเรานะครับผมตอนนี้พี่มีเพชรอยู่สองเพชรนะครับแล้วก็สำหรับการแลกของรางวัลมาดูมาดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับกดที่ถอนของถอนของขวัญตรงนี้นะครับปั๊บมันจะเด้งมาหน้านี้ ทีนี้มันก็จะมีเพชร Free Fire มีคูปอง อาร์ โอ วี นะครับแล้วเอาหลักคือมีสามเกมอะนะครับมี Free Fire มี อาร์ โอ วี มี Roblox นะครับนี่ นะครับอันนี้เป็น Robux ฟรีๆเลยนะครับตามนี้ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีทางด้านของเอ่อ หนึ่งร้อย Robux ฟรีๆแล้วก็แปดร้อยหนึ่ง Robux ฟรีๆรวมกันก็จะเป็นเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยหนึ่ง Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับเห็นไหมแต่เราเนี่ยต้องไปหาเพชรตรงนี้มาแลกนะครับผมมาเป็นเพชรรูปเพชรฟ้าๆเนี่ยมาแลกนะครับหนึ่งร้อย Robux นะครับใช้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับแปดร้อยหนึ่ง Robux ฟรีๆเนี่ยใช้เก้าร้อยหกสิบเพชรนั่นเองนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆนะครับไม่รู้ว่าเกมไหนบ้างนะเนี่ยเต็มเลยแต่หลักๆที่พี่มารีวิวก็คือจะเป็นเกม Free Fire อาร์ โอ วี Roblox นั่นเองครับแต่ว่าก็คือมาสอนที่นี้ก็คือเป็นคลิป Roblox นั่นเองประมาณนี้ส่วนวิธีการหาเพชรก็ง่ายๆเรากดกลับมาก่อนกดกลับมานะครับแล้วก็มาที่หน้านี้นะครับอ่า Mission Center นะครับทีนี้เรามาดูข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบเพื่อรับของรางวัลก็จะเป็นเพชรนั่นเองนะเห็นไหมเข้าวันจันทร์ได้รับสองเพชรวันอังคารสองเพชรวันพุธสองเพชรพฤหัสศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์นี่คือบวกสี่เลยนะครับอ่าทีนี้พี่จะกดเข้าระบบนะครับปั๊บพี่ได้รับสองเพชรเห็นไหมมันติ๊กถูกแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่เพชรนะดูยอดข้างบนนะครับนี่เป็นไงสี่เพชรเรียบร้อยทีนี้เลื่อนมาข้างล่างอีก นะครับก็จะมีดูวิดีโอนะครับเพื่อรับของรางวัลเห็นไหมก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเต็มเลยดูดินะครับอ่าสามารถดูวิดีโอได้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเล่นเกมเป็นกลุ่มของคนอื่นได้รับเหมือนกันนะครับก็จะเป็น ถั่วทองคำนะครับถั่วทองคำตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีแคป ภาพเมื่อยืนยันการ์ด เกมของ อาร์ โอ วี นะครับนี่ทำตามได้เลยนะนะครับหรือว่าจะเป็นทำการเพิ่มการ์ดเกม Roblox นะครับให้เรียบร้อยได้รับสองเพชรนะครับเผยแพร่โพสต์ในหัวข้อที่ระบุได้รับอีกสองเพชรนะครับประมาณนี้ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นภารกิจครอบครัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับหรือว่าเกี่ยวก็ลองไปทำภารกิจกันดูนะครับอันนี้พี่เลื่อนลงไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าทำจอเล็กอ่ะก็น่าจะเลื่อนได้แต่พี่มันมันเดี๋ยวมองไม่เห็นไงพี่ต้องทำภาพใหญ่แบบนี้แต่หลักๆก็คือให้เราเก็บทางด้านของการเข้าเข้าระบบนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับเข้ามาโหลดแอปมาก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีหลากหลายแบบอื่นให้เก็บด้วยเหมือนกันนะครับส่วนของรางวัลที่แลกกับ Roblox เนี่ยก็มีหลากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นหมวกตัวนี้นะครับโอ้โหมี game skin นะครับดูดิเต็มเลยนะครับแล้วก็ Robux ฟรีๆนั่นเองนะครับเดทก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปโหลดกันนะครับสำหรับแอปนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าเป็นแอปไหนนะเป็นแอปตัวนี้นี่ Gaming Go นะครับโลโก้ตามนี้เลยนะนี่เห็นปะ นี่ Gaming Go ตัวนี้เลยนะสามารถโหลดได้ในระบบ Android แต่ระบบ iOS ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับคร่าวๆประมาณนี้ใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆอยากเข้ากลุ่มฟรีๆนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ